มิจฉาชีพมุ่งเป้าหลอกเด็กและเยาวชน บังคับให้เปิดห้องรายวันอยู่คนเดียว ห้ามบอกใคร ก่อนหลอกให้โอนเงิน เรื่องราวเป็นยังไง วันนี้ตำรวจสอบสวนกลาง CIB จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ตอนนี้นะคะมีมิจฉาชีพมุ่งเป้าในการหลอกลวงไปที่เด็กและเยาวชนค่ะ โดยจะทำทีโทรศัพท์เข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ข่มขู่กับเด็กว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ไม่ว่าจะเป็นความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงิน ยาเสพติด พนันออนไลน์ คลิปโป๊ เว็บโป๊ หรือความผิดในลักษณะต่างๆ และนั่นเองค่ะที่ทำให้เด็กๆเกิดความกลัว โดยมิจฉาชีพนะคะจะใช้กลอุบายหลอกล่อ และบังคับให้เด็กเนี่ยอยู่คนเดียว ห้ามบอกผู้ปกครอง พร้อมกับโน้มน้าวนะคะ เชิงปลอบประโลม บอกว่าไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวจะหาวิธีช่วยเหลือ โดยจะหลอกล่อให้เด็กโอนเงินของตนเองนะคะ หรือของผู้ปกครองมาเพื่อทำการตรวจสอบ หรือไม่นะคะก็อ้างว่าให้โอนเงินมาเป็นค่าดำเนินการ แลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีค่ะ และจากข้อมูลล่าสุดนะคะ พบว่ามีเด็กและเยาวชนหลายราย ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในลักษณะนี้นะคะ มีบางรายนะคะที่ยอมทำตามคำข่มขู่ค่ะ ยอมหนีออกจากบ้านเพื่อไปเปิดห้องเช่า โรงแรมหรือว่าอพาร์ตเมนต์รายวันค่ะ ขณะที่เด็กบางรายเองที่ไม่มีเงิน มิจฉาชีพก็จะหลอกล่อให้เด็กเนี่ยโทรศัพท์ไปขอจากผู้ปกครอง และคนใกล้ชิดให้โอนเงินไปแทนค่ะตำรวจสอบสวนกลาง CIB อยากฝากเตือนไปยังเด็กและเยาวชนนะคะ ว่าหากพบมิจฉาชีพโทรศัพท์มาอ้างในลักษณะนี้ พร้อมกับระบุให้โอนเงิน โปรดอย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ประกอบการห้องพัก โรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์รายวันค่ะ ว่าหากพบเจอเด็กและเยาวชนมาขอเปิดห้องเพียงลำพัง ขอให้สอบถามและก็พูดคุยกับเด็กก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันและช่วยเหลือเด็กและเยาวชนจากการถูกหลอกได้ค่ะด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจสอบสวนกลาง CIB